สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการต่อเครื่องเก็บเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดนะคะ หรือการทำ stem cell collection อุปกรณ์การต่อเครื่องเก็บเซลล์มีดังนี้ค่ะ 1. เครื่อง spectra optia และ UPS 2. เซต spectra optia 3. Normal saline ขนาด 500 ml 1 ขวด 4. น้ำยา ACD 2 ถุง 5. ตัวหนีบไฟฟ้า 6. สำลีแอลกอฮอล์ 7. สเปรย์แอลกอฮอล์ 8. ถุงมือ dispose 1 คู่ และ 9 ถุงมือ sterile 1 คู่ เซต spectra optia มี 2 แบบ 1. IDL Set เซตสีม่วง ใช้กับฟิลเตอร์แบบไม่มีกระเปาะ และ 2. Collection Set สีเขียว ใช้กับฟิลเตอร์แบบมีกระเปาะ และก่อนที่จะต่อเครื่องให้ทำความสะอาดให้เรียบร้อย เช็ดทั้งภายในภายนอกเครื่อง ตัวปั๊มต่างๆ ด้วย 70% แอลกอฮอล์ ก่อนต่อเครื่องนะคะ จะต้องล้างมือใส่หมวกแล้วก็ใส่แมสให้เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนการต่อเครื่องนะคะ ก็จะเสียบปลั๊ก UPS ก่อน จากนั้นก็เสียบเข้ากับเครื่อง spectra optia นะคะ แล้วก็เปิด UPS เปิดเครื่อง spectra optia ค่ะ หลังจากเปิดใช้เวลารอประมาณ 4-5 นาทีนะคะ เมื่อเปิดเครื่องเสร็จแล้วนะคะ หน้าจอจะแสดง select procedure ให้กดเลือกโหมดในการเก็บเซลล์นะคะ ซึ่งครั้งนี้เราจะใช้เซตสีม่วงในการเก็บนะคะ เราจึงเลือกเป็นโหมด CMNC นะคะ จากนั้นเราก็เริ่มแกะเซตออกมานะคะ แล้วก็นำเซตไปวางไว้บนตัวเครื่อง spectra optia ค่ะ แล้วก็เริ่มแขวนถุงเป็นถุง product นะคะ เราจะแขวนไว้ที่มุมเสาด้านขวานะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งด้านซ้ายเราจะแขวนเป็นสาย 2 เส้นนะคะ ไว้สำหรับต่อกับผู้ป่วยค่ะ แล้วก็จะมีอีก 2 สายนะคะ เป็นกระเป๋าสำหรับต่อกับ normal saline และ ACD ค่ะ ก็วางไว้ได้เลยสำหรับตัวเซตเราก็จะวางไว้ตรงกลางของเครื่องนะคะ แล้วก็ใช้มือดันเซตลงเล็กน้อย เซตก็จะเข้ากับเครื่องได้พอดีค่ะ จากนั้นให้ใส่สาย belt นะคะ โดยเปิดเครื่องข้างในค่ะ แล้วก็ยกตัวล็อกสายขึ้น สอดสาย belt จากด้านล่างขึ้นด้านบนนะคะ แล้วก็คลี่สายออก จับตัวล็อกลงที่เดิมนะคะ แล้วก็คล้องสายเข้าไปในตัวฟิลเตอร์ด้านในค่ะ แล้วก็พยายามหมุนให้ตัวฟิลเตอร์เนี่ยหันมาด้านหน้าเพื่อที่จะได้ใส่ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ belt ลงตามล็อกของฟิลเตอร์จนรอบวงได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่สายตัวล็อกด้านในฟิลเตอร์ค่ะ ให้สายสีชมพูอยู่ระหว่างน็อตทั้งสองของตัวล็อกค่ะ พยายามอย่าให้สายทั้งหมดซ้อนทับกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ดึงสายลงให้ปุ่มของตัวล็อกเนี่ยเด้งขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ล็อกสายให้แน่นค่ะ ตัวล็อกจะมีทั้งหมด 4 จุดนะคะ แล้วก็ล็อกตามจุดต่างๆได้เลยค่ะ มีทั้งด้านในฟิลเตอร์นะคะ ด้านล่าง ล็อกที่ตัวเครื่องแล้วก็ล็อกด้านบนค่ะ เช็คความเรียบร้อยแล้วก็หมุนจานทดสอบได้เลยค่ะ จะมีไฟกระพริบที่ด้านในของตัวเครื่องค่ะ หลังเราเช็คความเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาเครื่องได้เลยค่ะ จากนั้นก็ จะมีสายของสเต็มเซลล์นะคะ ให้เราฉีกออกได้เลยค่ะ เพื่อที่เราจะได้เทียบกับแถบสีที่อยู่บนตัวเครื่องนะคะ จากนั้นกดที่ปุ่ม Load Set ได้เลยค่ะ แล้วก็เครื่องจะให้ clamp line ตามรูปหน้าจอนะคะ แล้วก็ clamp ตามรูปแล้วก็กด Continue ได้เลยค่ะ ซึ่งขั้นตอนต่างๆเราก็ทำไปตามหน้าจอได้เลยนะคะ จากนั้นเครื่องก็จะเริ่มให้เราต่อน้ำยานะคะ ซึ่งน้ำยาที่ต่อจะมีน้ำยา ACD แล้วก็ normal saline ค่ะ น้ำยา ACD เราใช้ต่อกับสายสีส้มนะคะ แล้วก็ normal saline เนี่ยต่อกับสายสีเขียวค่ะ ซึ่งก่อนต่อก็เช็ดแอลกอฮอล์ก่อนทุกครั้งค่ะ สายของน้ำยา ACD เราสอดเข้าไปในเซ็นเซอร์ของเครื่องได้เลยค่ะ แล้วก็บีบน้ำให้อยู่ใน กระป๋องประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ทั้งสองสายเลย กด Start Prime ซึ่งการ prime เครื่องจะมีทั้งหมด 4 จุด จุดแรกคือ AC Prime 2 คือ Return Line Prime 3 Inlet Line and Red Blood Cell Line Prime และจุดสุดท้าย Centrifuge Channel Prime ระหว่างรอ prime เครื่องเราก็ใส่ข้อมูลคนไข้ได้เลยค่ะ กดไปที่ Data แล้วก็ Patient Data นะคะ จะให้ลงเป็นเพศน้ำหนักส่วนสูงผล hematocrit ของผู้ป่วยค่ะ หลังจาก prime เครื่องเสร็จหน้าจอก็จะไปที่หน้าจอตั้งค่านะคะ ซึ่งส่วนใหญ่หมอก็จะเป็นคนตั้งค่าเครื่องเก็บเซลล์ให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่ ลงค่าเก็บ FFP นะคะ ซึ่งจะตั้งไว้ประมาณ 100 ค่ะ เคลียร์ normal saline ในกระเป๋าค่ะ ให้เหลือประมาณครึ่งหนึ่ง จากนั้นก็กด Confirm ไล่แอร์ในสายนะคะ แล้วก็กด clamp ค่ะ ทำตามหน้าจอเลยนะคะ จะมีทั้งหมด 2 สาย แล้วจากนั้นก็ให้เรากด Confirm ค่ะ หน้าจอก็จะแสดงลายที่พร้อมที่จะต่อกับผู้ป่วยนะคะ ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ทั้ง 2 สาย ขั้นตอนสุดท้าย ล้างมือ สวมถุงมือ sterile จับสายเพื่อยื่นให้กับแพทย์โดยวางบนผ้า sterile บนตัวผู้ป่วย แล้วจากนั้นกด Start Run คลาย clamp ต่างๆ กด Confirm ตามหน้าจอ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ